สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงครับเตยนะครับ
คุยข่าวบันเทิงค่ะ เบลค่ะ
โอเคฮะมาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะฮะประจำวันศุกร์ที่
อืม
ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์
นับถอยหลังแล้วนะ
ถูกต้อง
อีกแค่ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดหกวัน
เก้าวัน
เดือนนี้มียี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าวัน
อ๋อเออใช่ใช่
เอ้ย
หกวันอีกไม่เกินหนึ่งอาทิตย์
จะสิ้นเดือนแล้วล่ะไวไหมอ่ะเดี๋ยวแป๊บเดียวนะ
ใกล้อีกแล้วผ่านไปแล้วสองเดือน
เดี๋ยวกลางปีอีกแล้วพี่เต้ย
ถูกต้องนะครับอ่ะแต่ว่าวันนี้ฮะรายการของเราครับคุยข่าวบันเทิงครับ
อืม ค่ะ
ยังมีข่าวในวงการบันเทิงเนี่ยมาอัปเดตกันอย่างเหมือนเดิมแน่นอนครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นข่าวของคุณหนิงปณิตาที่มีข่าวว่าล่าสุดครับ เหมือนกับว่าแฟนของเขาสามีของเขา
ค่ะ
แอบซุกกิ๊กครับ
อ๋อ
นี่ฮะแต่ว่าจะเป็นไงต้องรอติดตามกันรวมไปถึงข่าวของใบเตยอาสยาม
ค่ะ อืม
เขาบอกว่าล่าสุดไปถ่ายแบบมาได้เกือบหนึ่งล้านบาท
เขาบอกว่าทะลุหนึ่งล้านบาทเลยเขาบอกว่าเนี่ยนะอ้ำชมพู่เนี่ยยังได้ไม่ถึงขนาดนี้เลยนะ
คิดดูว่าอืม ถูกต้องนะฮะรวมไปถึงข่าวของคุณแพนเค้กครับที่มีข่าวเขาเราเราเคยนำเสนอข่าวของคุณแดงไปแล้วอืม
อ่า ค่ะ ว่า ว่าจะตามคุณแดงไปอยู่ทางช่องสามมีพี่อ้ำแล้วก็น้องขวัญอุสามณีแล้วก็แพนเค้กด้วยอืม
อืม ครับ อ่ารอดูว่าวันนี้แพนเค้กจะตอบอย่างไรนะรวมไปถึงข่าวของมาริโอเมาเลอร์เกี่ยวกับคุณใหม่ดาวิกากิ๊กกันจริงไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
กับมือที่สามเป็นอย่างไรนะรวมไปถึงข่าวของคุณเคนภูมิภูมิเป็นยังไงบ้างนะฮะกับเราไปอัปเดตเรื่องความรักกันนิดหน่อยนะฮะแล้วก็มีเทย่าโรเจอร์ด้วยโอ้โห
ค่ะ นี่สวยจริงๆนะแล้วก็หายหน้าไปสักพักแล้วแหละ
ถูกต้องวันนี้เรารับรองว่าเราจะนำมาอัปเดตกันทุกคนเลยนะครับเริ่มที่ข่าวแรกกันก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับนี่เลยคุณหนิงปานิตาโอ้โหเรียกว่าซุปเปอร์บันเทิงโพสต์ได้น่ากลัวมากๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะ มดลูกไม่ทันแห้งหนิงช้ำผัวซุกกิ๊กไฮโซ
ครับ
โอ้โห
ต้องครับเป็นการโพสต์ที่ได้ใจมากๆเลยนะ
อย่างที่บอกว่าซุปเปอร์บันเทิงเนี่ยเขาแซ่บจริงๆนะพี่เต้ยพาดหัวข่าวแบบโอ้โห
โอ้โห
คนดูคนอ่านเนี่ย จินตนาการไปแบบหือ
ถูกต้องครับก็อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วฮะคู่รักครับคุณจินแล้วก็คุณหนิงปณิตาหลังจากที่เพิ่งได้คลอดลูกออกมานะฮะก็มีข่าวออกมาครับคือหลายๆคนบอกว่าอิจฉานะสำหรับคู่นี้เพราะว่าคุณจินจรินธรรมวัฒนะธรรมวัฒนะนะก็เป็นทายาทตลาดยิ่งเจริญแฮปปี้นะก็ล่าสุดก็มีลูกสาวด้วยกันแล้วหนึ่งคนนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าล่าสุดนะฮะมีคนไปเห็นมีคนตาดีเนี่ยไปเห็นครับไฮโซหน้าหวานฮะบ้านรวยครับนะฮะขับรถพอชแล้วก็เฟอร์รารี่เนี่ยมารับสามีของคุณหนิงเนี่ยไปเที่ยวกันไม่ว่าจะเป็นไปเดินห้างกันแล้วก็ล่าสุดครับมีไปแบบว่าเป็นกรุ๊ป
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ไปกันถึงต่างจังหวัดเออหลายๆคนเห็นภาพแล้วก็แบบเฮ้ยมันมันก็ไม่ค่อยดีเนาะเออภรรยาก็เพิ่งคลอดลูกออกมาแป๊บหนึ่ง
ค่ะ อืมแล้วก็สามีก็ไปเที่ยวไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมค่ะ
อ่าฮะอันนี้ไม่อันนี้ก็หลายคนอาจจะคิดว่าอาจจะเป็น แก๊งไฮโซ
อืม
ของเขาหรือเปล่าเพราะว่าพี่จินก็
อาจจะเป็นเพื่อนในก๊วนในแก๊งเดียวกันหรือเปล่า
เออหรือเปล่านะครับก็ต้องอ่ะรอติดตามแล้วกันว่าถ้าไปเจอพี่หนิงเนี่ยเดี๋ยวจะสัมภาษณ์มาแล้วกันว่าเอ้ยกับประเด็นนี้นะฮะคุณจินกับไฮโซหน้าหวานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ยังไง
ตกลงแล้วมันเป็นยังไง
ถูกต้องแล้วก็ล่าสุดผมก็พี่หนิงเนี่ยก็เริ่มที่จะทำงานนะกับทางช่องแปดแล้วผมก็ก็เริ่มทำงานบ้างแล้วก็อาจจะเลี้ยงลูกบ้างด้วยแต่ว่าส่วนเรื่องนี้เดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวจะสัมภาษณ์มาอีกทีแล้วกันนะครับอืม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามากันที่อีกหนึ่งสาวเลยดีกว่ากับหนังสือพิมพ์ซุปเปอร์บันเทิง
ครับ
กับข่าวของสาวใบเตยอาสยามนั่นเอง
ครับ
เงินล้านฟาดหัวใบเตยอาใส่ต้นไม้จนเสี้ยนต่ำเนอะ
นี่ <laughs> ต้องดูว่าเป็นยังไงนะครับเพราะว่าโอ้โหเขาบอกว่าระดับคุณอ้ำระดับใคร
แต่ละพาดหัวค่ะ ก็ยังไม่ได้ราคานี้เลยนะพี่เต้ยถ่ายแบบ
ยังไม่ถึงล้านแต่ใบเตยบอกกันแล้วบอกว่าระดับใบเตยเนี่ย
ค่ะ
มันต้องมีอะไรที่มัน พิเศษ
ใช่เขาก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยแค่ได้ออกงานต่อให้ไปฟรีนี่นะคะสาวใบเตยอาสยามก็จะไปทันทีเลยพี่เต้ยแต่นาทีนี้ไม่มีเงินแสนอย่าหวังว่าใบเตยจะไปให้นะจ๊ะอ่าล่าสุดนะคะตัวแม่เอ่อตัวสาวใบเตยเนี่ย
อืม ครับ ครับ อืม
ได้ค่าตัวถ่ายแบบอย่างที่พี่เต้ยบอกทะลุล้านแล้วด้วย
อืม
ไปรับงานถ่ายแบบชุดว่ายน้ำกับหนังสือเล่มหนึ่งค่ะได้ค่าตัวทะลุหนึ่งล้านบาทเลยทีเดียวถ่ายแบบชุดว่ายน้ำราคานี้นะคะสาวชมพู่แล้วก็พี่อ้ำของเราแล้วก็สาวพลอยเชอร์มานเนี่ยยังไม่ได้ราคานี้เลยอืม
ครับ อืม อืม
ก็เลยมีโอกาสได้ถามเขานะคะผู้สื่อข่าวถามเขาเขาก็บอกว่าใบเตยเพิ่งไปรับงานถ่ายแบบนิตยสารมาค่ะถ่ายเสร็จหนูยังบอกกับเขาเลยว่าหนังสือพี่ขายดีแน่ๆระดับใบเตยเนี่ยต้องมีอะไรเด็ดๆอยู่แล้วเขาบอกเองนะพี่เต้ยเออเขาบอกให้หนูทำอะไรอยากได้ท่าไหนมีท่าปีนต้นไม้ด้วยค่ะก็ต้องทั้งปีนทั้งอ้าทั้งหนีบก็ร้องไว้เลยค่ะเพราะว่าเซียนมันตำเออ
นี่ นี่นี่อ่าโอเคโอเคอ่า ครับ <laughs> อ๋อ นะฮะเออ
มันเป็นการโพสท่าที่ดูร้อนแรงค่ะแต่ไม่มีปลดอะไรแต่ว่าจะเน้นหนักในการโชว์ชุดว่ายน้ำแล้วก็อยากจะบอกว่าของใบเตยเนี่ยไม่มีรีทัชนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะด้วยตัวเราไม่มีส่วนเกินไม่มีส่วนขาดแสงพร้อมเลยไม่ต้องตัดต่อไม่ต้องรีทัชอะไรเลยโอ้
อืม อ่าเดี๋ยวรอดูแล้วกันน่าจะเร็วๆนี้
<laughs> ค่ะ
น่าจะได้ชมกันแต่เขายังไม่บอกหนังสือนะว่าเล่มไหนเอออ่ายังไงฮะ
นี่ ใช่แล้วเขาก็บอกอีกด้วยนะค่าตัวเยอะค่ะเกือบล้านเลยเออ
เออเอาสิ
หนูรับปีละเล่มค่ะมันเลยทำให้เราเนี่ยได้ค่าตัวเยอะขนาดนี้เออ
นี่ <laughs> เออ
เขาเป็นผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเองสูงมากๆเลยนะพี่เต้ย
แต่ว่าเขาก็สวยอยู่ไงเออหุ่นเป๊ะอยู่นะครับแต่ว่าต้องรอดูออกมาแล้วกันว่าจะสมกับราคาทะลุล้านหรือเปล่า
สวยค่ะ หุ่นดีด้วย ค่ะ แต่เขายอมรับแล้วนะเขาบอกเองเลยนะว่าระดับใบเตยแล้วเนี่ยมันต้องมีอะไรที่เด็ดอยู่แล้วล่ะ
อืม ใช่ไหมคือมันต้องไม่ธรรมดา
ใช่มันต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
รับรองว่าต้องได้มาออกในรายการของเราอย่างแน่นอนหนังสือเล่มนั้น
ค่ะก็ต้องรอติดตามว่ามันจะเป็นหนังสืออะไรแล้วก็จะเซ็กซี่ร้อนแรงขนาดไหนแล้วก็อย่างที่เขาบอกว่า
อืม ครับ
มีท่าโพส ต้นมงต้นไม้อะไรด้วยจนเสี้ยนตำเขาเลยอ่ะ
คิดดีๆต้องอ้าต้องโอ้ แต่เขาบอกจริงๆแล้วมันจะไม่โป๊ะมันจะเน้นไปที่ชุดว่ายน้ำ
อืม ชุดว่ายน้ำแล้วก็ท่าด้วยด้วยการโพสกันอะไรเงี้ยมันจะดูร้อนแรงสักนิดนึงเออ
ท่าทางสรีระนิดนึงคืออาจจะไม่ไม่คือไม่โป๊เปลือย
และที่สำคัญไม่มีรีทัชเพราะว่าของใบเตยเนี่ยไม่มีส่วนขาดแล้วก็ไม่มีส่วนเกินแค่ไฟมาก็ถ่ายได้เลยโอ้
ไม่เห็นอ่า โอ้โห อะไรจะจะเป๊ะขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าออกมาจะเป็นแบบไหนโอ้โหจริงๆน่าอยากเห็นภาพมากเลยตอนนี้
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาตัวเขาเองเขาพูดขนาดนี้ทำให้เราอยากเห็นแล้วนะพี่เต้ยก็ดูแล้วก็น่าจะเป็นซัมเมอร์หรือเปล่าเพราะว่าดาราหลายๆคนเนี่ยก็จะถ่ายบิกินี่ถ่ายอะไรกันอย่างนี้
นั่นดิ อยากเห็นเหมือนกัน
คิดว่านะคิดว่า
น่าจะ รอดูอีกสักระยะหนึ่งนะถ้ามีข่าวนะถ้ามีภาพ
ค่ะ รับรองว่าจะเอามาให้ดูแน่นอน
รับรอง งั้นต้องขึ้นหนังสือพิมพ์บ้างแหละ
<laughs> ใช่
อ่ะไปกันที่อีกหนึ่งข่าวครับอันนี้น้องน้องน้องเบลไปมาด้วย
ค่ะ
อ่ะเป็นไงบ้างฮะกับสาวแพนเค้กครับอืม
อืมข่าวนี้เลย งาน So Free Extra Dry นะคะ จัดขึ้นภายใต้แนวความคิด Smile on Stage โดยเนรมิตห้างดังเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย
ครับ
ให้กลายเป็นแคทวอล์กที่ยิ่งใหญ่อลังการค่ะ โดยนายทาคุมิ เทรากาวะกรรมการผู้จัดการบริษัทยูนิชามประเทศไทยจำกัดนะคะ เขาก็บอกว่าผลิตภัณฑ์เนี้ยเป็นนวัตกรรมล่าสุดโดยการนำเสนอของยูนิชาม
อืม
เป็นผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อเป็นทางเลือกใหม่แล้วก็ตอบตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้หญิงที่ต้องการความสะดวกสบาย
ครับ
เรียกว่าถึงวันนั้นของเดือนเนี่ยวันมามากเนี่ยก็ต้องการความสบายให้กับตัวเอง
ครับ ครับ
ก็เลยจัดทำผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาค่ะและภายในงานนะคะก็ยังได้มีพี่แม่กะละแมพัชรศรีเบญจมาศเนี่ยมาเป็นพิธีกรในงาน
ครับ อืม อืม
แล้วก็มาร่วมพูดคุยกับเรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์สาวสวยของโซฟีสาวแพนเค้กเขมมะนิดจามิกรนั่นเองค่ะที่เรียกว่ามาร่วมแชร์ความความลับดีกว่า
ครับ
ว่าทำยังไงเฮ้ยถึงวันมามากปุ๊บเราจะใช้ผลิตภัณฑ์ยังไง
อืม
ดูแลอะไรอย่างนี้ไม่ให้อับชื้นค่ะก็เรียกว่าได้เจอสาวแพนเค้กทั้งทีแล้วนะคะ
อืม ครับ
ก็เลยถามสักนิดนึงว่า
อืม อัปเดตหน่อย
อ่ามีรายชื่อติดโผว่าจะไปอยู่ช่องสามกับคุณแดงเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง แล้วก็
ครับ
สัญญาทางช่องเจ็ดเนี่ยเหลือกี่อีกกี่ปีคะถึงปีไหมอ่าแล้วก็ถ้าจะไปเนี่ยจะไปจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
อืม ครับ ครับ
อ่ามาค่ะ
ข่าวมีข่าวว่า
ว่า
หนูจะย้ายไปช่องสามตามคุณแดงอะไรอย่างนี้ มีรายชื่อไงในผม
อ๋อมีในโผแล้วคะ
อ้ำมีขวัญมีแพนอะไรอย่างนี้
อืม
ยังไงคะ
เอ่อจริงๆแล้วคุณแดงก็มีพระคุณกับแพนมากๆค่ะแล้วก็ได้ให้โอกาสหลายๆอย่างซึ่งตอนนี้ก็เราก็ยังยังเอ่อยังทำงานอยู่ในช่องเจ็ดนะคะก็ยังไม่ได้มีอะไรค่ะอืม ไม่แน่ใจอะค่ะยังไม่ยังไม่ได้ดูแต่ก็ประมาณหนึ่งอะค่ะ
แต่ว่ายังอยู่แน่นอนยังไม่แบบว่าไม่คิดย้ายไปที่ไหนแน่นอนนะคะ
ก็เดี๋ยวทำทำในณงานของเราให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันค่ะ
ตั้งแต่คุณแดงได้ย้ายไปอยู่ช่องสามอะไรเงี้ยได้มีการพูดคุยหรือแบบเข้าไปอวยพรปีใหม่หรืออะไรที่ผ่านมามีบ้าง
ก็มีโอกาสได้เข้าไปกราบค่ะ
ค่ะแต่ยังไม่มีการทาบทามอะไรอะไร
เอย <laughs> ก็เรื่องปกติค่ะเป็นคุยกันเรื่องปกติมากกว่าค่ะเรื่องทั่วไปค่ะ
แพนเองก็คิดว่ามันน่าจะมีโอกาสไหม
เดี๋ยวไว้ถ้ามีอะไรเราค่อยเราค่อยบอกกันแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรค่ะ
ตั้งแต่เราพักวันที่รอคอยไปก็ยังไม่มีผู้ใหญ่ได้คุยละครเพิ่มเติม
ค่ะก็คงคงดูในในเรื่องที่เหมาะสมกับเราก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
หลายคนอาจจะมองว่าบอกว่าเป็นเพราะว่าเราแบบว่ารับอีเวนต์แบบ วันทุกวันเลยหรือเปล่าเลยเขาที่บอกว่าคิวงานละครมันไม่ได้
ไม่เกี่ยวกันค่ะ ก็เป็นคนละส่วนกัน เราจัดสรรในเวลาในส่วนนั้นได้ค่ะ
ค่ะก็อย่างที่สาวแพนเค้กเขาบอกว่ากับคุณแดงเนี่ยหลังจากที่คุณแดงไปร่วมงานกับช่องสามเนี่ยก็มีโอกาสได้คุยกันบ้างเพราะว่า
ครับ ครับ
คุณแดงเนี่ยเรียกว่าเป็นผู้มีพระคุณแล้วก็หลังจากคุณแดงไปเนี่ยก็มีโอกาสได้เข้าประกราบท่านอะไรอย่างงี้ก็คุยกันปกติแต่ว่าจะไปหรือไม่ไปนั้นเขาบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยบอกใช่
ครับ อืม เดี๋ยวรอเช็คสัญญาอีกทีหนึ่งว่ายังไม่ทราบว่าเหลือเหลือกี่ปี
ใช่ค่ะ อืม
แต่เขาว่ายังเหลืออยู่ แต่ว่ายังไม่รู้ว่ายังไงนะฮะ
ค่ะ อืมเขาก็บอกอย่างที่บอกแหละเดี๋ยวรอไปเช็คดูก่อนแล้วจะมาอัปเดตอีกทีว่าเป็นยังไงแล้วก็จะไปจริงๆหรือไม่นั้นเขาก็บอกว่าก็ต้องรอไปก่อนอีกแล้วค่ะเออ
อืม คือรอให้สัญญาหมดก่อนแล้วกันว่าอยู่ที่เขาตัดสินใจแล้วว่า
ใช่แล้วค่ะ อืม
จะไปหรือไม่ไป อย่างที่คุณแดงก็บอกไปแล้ว บอกว่าก็รอให้สัญญาหมดอยู่ที่ตัวเด็กละ
อืม
ถ้าเด็กจะมาก็มา
ค่ะ
ถ้าเด็กไม่มาก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ได้บังคับกัน
ค่ะก็เรียกว่าลืมบอกไปสักนิดนึงว่าบรรยากาศภายในงานเนี่ยนอกจากสาวแพนเค้กกับพี่กะละแมของเราเนี่ยมาร่วมพูดคุยร่วมแชร์ประสบการณ์ความมั่นใจของตัวเองในวันนั้นของเดือนแล้วนะคะก็ยังได้เปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาโซฟีอีกด้วยอืม
อ่ะทำไมครับ ครับ อ๋อ อ่ะรอติดตามได้น่าจะเร็วๆนี้
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ทางโทรทัศน์นะครับนะฮะ
อืม
ตอนนี้ก็พักเบรกสักครู่หนึ่งครับ
ค่ะ
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้กายไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด ผ่าแผนเครือข่ายยุคไฮเทค ที ทู อาร์ พ่อมดขายตรงตัวจริง คปภ.เดินหน้าแก้กฎหมายธุรกิจเฉพาะ เหตุผลตอบแทนต่ำแต่แบกภาษีสูง ขายตรงดาน่าโหมโรงจัดงานสร้างศรัทธา ฉลองครบรอบบริษัทประดับเข็มเชิดชูเกียรติ สเวนเซ่นเปิดศึกตลาดไอศครีมพรีเมียม ขยายฐานแฟรนไชส์เจาะทั่วประเทศย้ำแบรนด์ผู้นำ เหตุเกิดที่ World Freedom Success ลูกทีมร้องกองปราบแม่ทีมเบี้ยวบริษัทโกง สมรภูมิตลาดเครื่องดื่มเดือด ยอดขายปี ห้าห้า แตะ หนึ่งจุดแปด แสนล้าน ไบโอคอสกรุ๊ปยอดขายพุ่ง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซีเรียม หนุนรัฐดันไทยสู่หับอาเซียน
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ห้ามพลาดนะคะ
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่น